ตอนนี้เราอยู่ที่สวนสัตว์กันนะครับ วันนี้น้องอลิสน้องอลินจะพามาให้อาหารสัตว์กันนะครับ เริ่มจากการให้อาหารจระเข้อลิสมีจระเข้อยู่กี่ตัวในบ่อคะ
ไม่เอาโทรศัพท์นี้ถ่ายอะป๊า
สองตัวชื่อ
สองตัวนะ
ป๊าเอาโทรศัพท์นี้ถ่ายดีกว่า
โอ้
เอาป๊า เอามันไม่ได้กินเหรอ
จระเข้กินไหมอุ้ย อุ้ย น้องอลิสกำลังให้อาหารจระเข้อยู่นะครับ โอ้ โหจระเข้มาสองตัวเลย โอ้โห จระเข้กำลังกินไก่
ให้ตัวนี้
ตัวนี้ได้กินแล้วเนี่ยเหรอตรงนู้นไม่ได้กินดิ
เอาตัวนู้น
ตกลงจระเข้จะได้กินไหมเนี่ย โอ้กินแล้วกินแล้วกินแล้ว อืมตรงนี้ก็มีมุม นั่งร่มรื่นมากเลย และด้านนี้ก็คือทางเข้านะครับ มุมนี้สวยมากเหมือน ญี่ปุ่น ขึ้นบันได ในนี้มีอะไรเดี๋ยวเข้าไปดูกัน อ๋อคาเฟ่ ทำอะไรกันคะเนี่ย
มีคนเปิดประตูมาแล้วป๊าป๊าเข้าไปข้างใน
เข้าไปทำอะไรคะ
ไม่ป๊าป๊าเข้าไป
พาไปดูอาหารปลาดีกว่า ไปให้อาหารปลากันดีกว่า
มีคนเข้าไม่เป็นไร
พาน้องอลิสพาป๊าป๊าไปให้อาหารปลาดีกว่าไป
และเจ้า
Let's go
ขอยืนถ่ายรูปตัวเองสัก
ไหนว่าให้อาหารปลาไง ไปเร็ว น้องลีนไปให้อาหารปลากันไหมลูก
ไปค่ะเด็กๆเดินไปค่ะ
อ๋อไม่ได้ใส่แว่นตามา
อลิสนำไปเลยค่ะ อลิสพาไปเลยค่ะ
เรียน
พาไปเลยค่ะ ทางไหนคะ จ๋า
ทำให้หนูนะ
ได้ค่ะได้ค่ะ นี่ เอามาใส่เร็ว ใส่ลงไป
ไม่เอา
ให้มัมมี่ทำให้ไหม ทำแบบทำแบบเจ๊ๆลูก
เขย่าเขย่าอ่ะ
ใช่ค่ะเขย่าเขย่า
เดี๋ยวอาหารมันก็
เอาเอาเอาไหม
ปลาเยอะมากๆเลย อลิสชอบมาให้อาหารปลาใช่ไหมคะ
ชอบค่ะเพราะว่ามันเขย่าสนุก
อ๋อเขย่าสนุกนะ
น้องอลินชอบให้อาหารปลาเหรอคะ ทำไมอะคะ
เอาเอาให้
เอาไปให้กระต่ายดีกว่าเอาไปคืนเอาไปคืน
น้องอลินให้อาหารปลาไหมคะ
เอาไปคืน ขอเป็นอาหารกระต่าย
เออเต็มเมืองเลย เอาฝักเอ็นก็ออก
วันนี้อลิสจะพาไปให้อาหารกระต่าย เชิญค่ะ
อ้าวระวังปะ งั้นหนูไม่ต้องถ่ายแล้วนะ
น้องอลินเข้าไปเลยค่ะ ไปค่ะ กระต่ายอยู่ตรงไหนคะ เจอไหมคะ
มันไม่
นี่น้องอลินเดินนำมาเลยนะครับ น้องอลินมาบ่อยมาก
ใจมาก
เออ น้องอลินมาบ่อยมากๆเลย เจอกระต่ายไหมคะ กระต่ายมันนอนอยู่ตรงนั้นไงลูก นั่นไง นั่นไงกระต่ายนี่มาแล้วกระต่าย นี่ไง อลิสไปไหนลูก นั่นมันบ้านกระต่ายลูก นี่มีแพะด้วย อลิสพาไปดูแพะหน่อยเร็ว
อยากกินไหม
มีแพะด้วยนะครับ แพะที่นี่ยืนสองขาได้ <laughs>
น้องนั่งให้มันไป
น้องอลินให้กระต่ายกินสิลูก
เอาไปให้อาตา
นี่ไงกระต่ายค่ะ
ค่ะนี่กระต่ายค่ะ
โน่นกระต่ายมันกินแล้วกระต่ายมันกินแล้ว เอาจับหัวมันหน่อยจับหัวมันหน่อยเออ
เราวิ่งหนีหนูอ่ะ
มันวิ่งหนีไปไหนอะ กระต่ายสีอะไรคะ
อ่ะน้อง
กระต่ายเยอะมากเลย นี่น้องอลินจะเอา ผักไปให้แพะ แพะอยู่ไหม นี่ไงแพะมาแล้ว แพะมาแล้ว โอ้ เก่งค่ะ
หนูปล่อย
จ้า ไปเราไปดูตัวอื่นกันบ้างดีกว่าไหมคะ ว่ามีตัวอะไรอีกนะ
ฟ้าหนูไม่ให้แพ้
ไปเราไปดูกรงอื่นกันบ้างดีกว่าลูก ไปดูกวางกันดีกว่าไหม
เอามาเตรียม
เฮ้ย อลิสหากระต่ายเจอได้ยังไง
เพราะว่าหนูเห็นตูดมันน่ะ
เอาเห็นตูดมันเหรอ
ทำไมอ่ะ ใช่ไหม
เอาปล่อยกระโปรงก่อน
ตอนนั้นมันเพราะว่าหนูเห็นตูด
ล้างให้หมดก่อน
เลยจะได้ดูไวๆ
แล้วต่อจากกรงกระต่ายก็จะเป็นกรงของแพะ แล้วก็กวาง ที่นี่เขาจะมี หญ้าขายให้กับสัตว์ทุกตัวเลย มีอาหาร กระต่าย อาหารแพะ อาหารกวาง อาหารนก อาหารไก่ นี่มีกวางด้วยนะครับ อลิสมีตัวอะไรบ้างคะ เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
สองวันได้อ่ะ ใช้ไปแล้ว
มีตัวอะไรบ้างคะ
จ้าว่าไงมดมดกัด
แล้วต่อจากกวางก็จะเป็นกรงนก อุ้ย นกยักษ์ เอ้ย ไม่ใช่ไก่ นี่นะครับ มีกรงนกพิราบสีขาว นกก็จะมี อีกัวน่า เยอะมาก หลายตัว มีหลายสีด้วย ก็มีหนูตะเภาด้วย สีขาวน่ารักมากเลยตัวนี้ และนี่ก็คือ เม่นแคระ ตรงไหน นี่มันนอนอยู่ เห็นเม่นแคระไหมคะ
แล้ว แล้วไปดู
อลิสเห็นเม่นแคระไหมคะ
แล้วไปดูเต่า
อ่ามีเต่าด้วยนะ
เต่าเล็กกับตัวใหญ่อ่ะหนูชอบเต่าเล็กมากเลยอยากเอาไปเลี้ยงที่บ้านน่ะ
โอ้ ที่บ้านเรามียังไงลูกเต่าอ่ะ
เราลองไปดูฝั่งนี้บ้างเฮ้ยป้า
นี่ใช่ชูคาต้าหรือเปล่าเนี่ย
ป้า
ว่าไงคะ
มาดูฝั่งนี้
ได้ค่ะ
ฝั่งนี้ก็มีเต่า
อันนี้เต่าน้ำ
อันนั้นเต่าบก
อ่า ตรงนี้เต่าบก
เต่าบกจะขึ้นมา
ใช่ใช่ใช่ นี่มีเต่าน้ำด้วย
ลินลินมาดูเต่าที่ลินชอบสิ
มีหลายตัวเลยที่เนี่ย
ไปไปดูตัวนี้ต่อ
นี่คือเต่าน้ำ และนี่คือเต่าบก
ป๊าป๊า
และนี่คือใคร น้องอลินเองค่ะ
ไม่ใช่หนูอยู่นี่
อ๋อหนูอยู่นี่นะ
ป๊าป๊าตั้งชื่อเต่าว่าเต่าเชอรี่
ว่าอะไร
เต่าบิน
เต่าเชอรี่เหรอ
เต่าเชอรี่
เหรอ
โอ้
นี่ก็เป็นกรงกระต่ายเยอะมาก ดูตัวนี้สิ ขึ้นไปยืนเด่นกับเพื่อนเลย
ตัวนี้มี ตัวนี้มี อ่ะอ่ะอ่ะให้อาหารเท้า
เฮ้ย ทำไมให้มันดมเท้าหนูล่ะ
ก็มันอยากดมก็ให้ดมสิ
มาดูตัวอื่นสิลูกมีอะไรคะ
ให้ดมรองเท้า
กระต่ายมีหลายสีมากเลย
ให้ดมรองเท้า
และกรงต่อไปก็คือ
รองเท้า
นกยูง
หนูหนูให้เดินรองเท้า
อุ้ย อุ้ย
ป้าอยากให้อาหารนกยูงอ่ะ ป้าเขาเขียนว่านกยูงกันดีเลย
โหตัวนี้ก็ใหญ่ตัวเบิ่มเลยตัวใหญ่กว่าเด็กๆอย่างเงี้ยเนี่ย
ป้าป้าหนูอยากให้อาหารสัตว์แล้ว ตัวตัวนี้ตัว
อันนี้เหรอคะอันนี้ก็คือกรงค่ะเตรียมไว้สำหรับใส่ตัวอะไรก็ไม่รู้ เป็นกรงเปล่าๆ
ใช่ ใช่ใช่เด็กๆกันนะ
ใช่เด็กๆเหรอคะ
ป้าเพิ่งจะเป็นเองเป็นเลือดแล้วแต่ว่าแต่ว่าแผลนี้
เหรอ
จ้าหนูน้อยออกมา
เอาเราจะให้อาหารอะไรต่อคะ
นกยุง นกยุง
นกยูงเหรอเอาไปกันเลย
เฮ้ อือ อือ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  ป้านกยุงจะจิกไหม
ไม่จิกหรอกมันไม่ช่วยลูกสิ
ป๊า
ช่วยน้องอลิสหน่อย
ให้หนู
นั่นแหละเห็นไหม
ทำไม่ได้
เก่งมากค่ะ
ได้สิ ใส่ในท่อ ระวังนะ เอาใส่เลยใส่เลย เออเดี๋ยวมันติดเอา
นกยูงมันกินไหม
พอแล้ว เอาไปให้ตัวอื่นบ้าง
มันน่าจะมันน่าจะยังไม่ถึง
ไปให้ตัวอื่นบ้างค่ะไป ไปกันเลยค่ะ
แล้วที่นี่เขาก็จะมีแปลงผักแปลงดอกไม้ด้วยนะครับ ปลูกดอกไม้ ปลูกผัก แล้วก็จะมีผักออร์แกนิก
มานี่
น้องอลิสไปไหนมาคะ
เออจะชนแล้วจะชนแล้ว
โอ้ตรงนี้มีไก่งวงด้วยอลิสจะให้อาหารไก่งวงใช่ไหมคะให้ยังไง อ๋อกรอกใส่ในท่อนะ
หรือว่าเราก็ลงไปโยนตรงนั้นได้
แล้วมันก็จะไหลไปตามทางให้ไก่งวงกิน
เสร็จแล้ว ให้ตัว หนูได้หมดแล้ว หนูได้หมดแล้ว
น้องอลินเทใส่ใส่ท่อได้เลยค่ะให้ไก่งวงกินนะคะ
มามามาตีถ่ายไปแล้ว
ใส่อีกได้ค่ะ
โยนไปไหนไหมอ่ะ
ของที่หมดหรือยังคะเอาถุงให้ป๊าค่ะ
โยนโยนโยนไปได้ไหมอ่ะ
โยนก็ได้ค่ะโยนถึงไหมคะ
น้องเรียนเก็บแล้วขอนิดเดียวหน่อยนะ ไม่ได้ อ๋อรู้แล แล้วติดนี้ อุตส่าห์รักน้องอ่ะแต่ไปอุตส่าห์รอน้องด้วยนั่นน่ะมันไม่เห็นรอ
อลิสแล้วมีตัวอะไรอีกไหมคะลูก ตรงนี้มีอะไรอีกไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีแล้วเหรอคะ
มี
มีตัวอะไรต่อคะ หมา กับกับใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็มีหมูเอ้ย
ระวังมดกัดนะ ป๊าป๊าเห็นมดแดงด้วยเห็นไหมนี่มดแดง มองไม่เห็นนะ
เมื่อกี้หนูเห็นแล้วหนูมองชัดตาป๊าป๊ามองไม่เห็น
อ๋อ
นี่
ยังมีต้นทุเรียนด้วยนะครับ
ไม่อย่างนั้นนะ
ยังไม่มีลูกเลย
โก้ เรียกเลย โอ้ยไม่ได้คะแนน งั้นเอาให้มดบ้างมดไม่เห็นกินเลย
มดไม่กินข้าวหรอกลูก ต้องให้ไก่งวงกินค่ะ
เออเออให้มดตัวอะไรกินบ้างอ่ะ
อืม ไก่งวงกินข้าวใหญ่เลยลิศดูสิลูก น้องอลินไปไหนคะ อ้าว เดิน เก่งมากค่ะ
เอาแล้วไม่เต้นเหรอ
นี่เรากำลังจะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ หมดแล้ว
ตอนนี้เขาตัดป๊าป๊าคะตอนนี้เขาตัดต้นไม้แล้วเขาว่าเมื่อก่อนนะมันมีดอกไม้เต็มเลยใช่ไหมคะ
อืมนี่เขาจะปลูกอะไรเนี่ยอลิสเนี่ย เนี่ยเขาเตรียมดินไว้ปลูกแล้วเนี่ย เห็นไหมลูก เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อ๋อเขาจะปลูกต้นไม้
เขาจะปลูกดอกไม้หรือเปล่า
เขา เออ น้องอลินไหนคะ
แล้วก็จบทริปแล้วครับ เราจะกลับบ้านแล้ว อลิสบ๊ายบายหน่อยค่ะลูก
นี่มาตรงนี้มาลิศ